จะเป็นอย่างไรเมื่อคุณร้องไห้ออกมาเป็นเส้นบะหมี่แทนที่จะเป็นน้ำตา และเส้นบะหมี่นั้นดันมีรสชาติที่ดีอีกด้วย และมันสามารถสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำได้เลยทีเดียว สวัสดีมิตรรักชาวสปอยหนังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาม่ามูวี่และวันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังแปลกแหวกแนวอีกเรื่องหนึ่ง หนังเรื่องนี้เป็นหนังสั้นมีความยาวเพียงไม่กี่นาที และแทบจะไม่มีบทพูดกันเลยทีเดียว หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Noodle เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันครับ หนังเปิดมาด้วยผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนนด้วยท่าทีที่เคร่งเครียด ผมเรียกผู้หญิงคนนี้ว่านางเอกแล้วกันนะครับ นางเอกคนนี้กำลังเดินอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่ โดยไร้จุดหมาย เธอกำลังประสบปัญหาด้านการเงินของเธอเป็นอย่างหนัก ขนาดเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ยังไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อของให้ครบตามที่ต้องการ จำเป็นต้องสละของบางอย่างของเธอออกไป เธออาศัยอยู่กับแม่และหมาของเธออีกหนึ่งตัวบริเวณนอกชานเมือง เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้กลับมานั่งร้องไห้เสียใจกับชีวิตสุดระทดของเธอ ไหนจะค่าใช้จ่ายในวันถัดไป ไหนจะหนี้สินที่ต้องชำระ ขณะที่เธอกำลังนั่งร้องไห้เสียใจในบ้านของเธออยู่นั้น เธอดันกลับแปลกใจที่มีเส้นบะหมี่ตกมาบริเวณหน้าของเธอ เธอมองขึ้นไปบนเพดานเพื่อจะหาที่มาของเส้นบะหมี่เส้นนั้น แต่มันก็ไม่มีที่มาของเส้นบะหมี่เลย เธอได้จับไปที่ดวงตาของเธอ และเธอก็สันนิษฐานว่าบะหมี่เส้นนี้น่าจะออกมาจากดวงตาของเธอหรือเปล่า ไม่ทันไร เธอได้หยิบบะหมี่เส้นนั้นขึ้นมาดู และก็กินบะหมี่เส้นนั้นเข้าไปทันที เส้นบะหมี่เส้นนี้มีรสชาติที่อร่อยไม่เหมือนบะหมี่ทั่วไป เธอได้จัดการเอาบะหมี่ที่เธอร้องไห้ออกมานั้น เอามาให้แม่ของเธอชิมทันที โดยที่แม่ของเธอนั้นไม่รู้เลยว่าบะหมี่นั้นมาจากไหน เช้าวันต่อมา นางเอกตัดสินใจที่จะผลิตบะหมี่ที่มาจากน้ำตาของเธอ และเธอก็ได้นำมาวางขายให้คนอื่นได้ลิ้มรสชาติ เมื่อมีคนแรกเข้ามาซื้อกิน และก็ได้บอกต่อๆกันไป จนเธอมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บะหมี่ของเธอขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนทำให้เธอต้องผลิตเส้นบะหมี่โดยการร้องไห้มากขึ้น การขายเส้นบะหมี่ของเธอนั้น ส่งผลให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เธอมีเงินเก็บเยอะขึ้นจากคนที่ไม่มีเงินเก็บเลยสักบาท แต่การผลิตเส้นบะหมี่ของเธอนั้น ก็ต้องแลกกับการร้องไห้ เธอเริ่มหมดหนทางที่จะทำให้ตัวเองร้องไห้แล้ว ลองวิธีต่างๆ ก็แทบจะไม่ได้เส้นบะหมี่เลย วันหนึ่งเธอตัดสินใจพาสุนัขของเธอไปเที่ยวในป่า และได้ทำการปล่อยสุนัขของเธอไป และนั่นมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เธอร้องไห้เสียใจเรื่องหมาของเธอ และก็ได้ทำให้เธอร้องไห้ออกมาเพื่อผลิตเส้นบะหมี่มาขาย เส้นบะหมี่ของเธอนั้นยังขายดีอย่างต่อเนื่องตามที่เธอต้องการ ผู้คนมากมายให้ความสนใจกับบะหมี่ของเธอเหมือนไม่เคยกินรสชาตินี้จากที่ไหนมาก่อน วันต่อมาได้มีโทรศัพท์ติดต่อเธอเข้ามาเพื่อเสนอเงื่อนไขให้เธอขายบะหมี่ให้เขา เธอตกลงร่วมทำธุรกิจกับนายทุนคนหนึ่ง โดยนายทุนคนนี้จะเปิดร้านบะหมี่ให้และให้เธอผลิตบะหมี่ให้เขาหลังร้าน ผู้คนต่างๆ เมื่อรู้ว่าเป็นบะหมี่ของเธอก็ต่างเข้ามาใช้บริการกันเต็มร้าน ร้านบะหมี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนทำให้เธอต้องหาแรงบันดาลใจในการร้องไห้แบบใหม่ โดยการฆ่าแม่ของเธอเหมือนกับการที่เธอนำสุนัขของเธอไปปล่อยในป่า เพื่อทำให้เธอเสียใจมากขึ้น และทำให้เธอผลิตเส้นบะหมี่ได้มากขึ้นกว่าเดิม และมันก็เป็นอย่างที่เธอต้องการ เธอผลิตเส้นบะหมี่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ต้องแลกกับการสูญเสียของรักไป และก็ไม่รู้ว่ารายต่อไป จะเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจร้องไห้มากขึ้น และหนังก็ได้ตัดจบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ผู้สร้างน่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โดยไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ และในหนังก็ไม่ได้บอกว่าเธอผลิตได้มากแค่ไหน และเธอต้องร้องไห้เสียใจตลอดไปหรือเปล่า และแรงบันดาลใจที่จะทำให้เธอร้องไห้เสียใจต่อไปนั้นคืออะไร หนังก็ตัดจบไปสั้นๆแค่นี้ ทิ้งให้เราสงสัยต่อไป และถ้าทุกคนชอบหนังในแนวนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และคราวหน้าผมจะมีหนังเรื่องอะไรมาสปอย ก็ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณครับ